สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Aoey Thinking นะครับ หลังจากที่ทีมแมนยูชนะลีดส์ยูไนเต็ดไป 2-0 นะครับ ลูกแรกมาคัสแรชฟอร์ดยิงนะครับ ลูกที่ 2 การ์นาโชยิงนะครับ เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันนะครับ ว่าเขาคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ท่านแรกนะครับ ชอบจังหวะที่การ์นาโชยิงเข้า คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ถึงจะยิงถึงจะที่ 2 ชั่วคราวก็ไม่เป็นไร แต่อยากบอกว่าตอนนี้แรชฟอร์ดร่างทองจริงอะครับน้องๆคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ เขาก็ได้โพสต์รูปของแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ ถึงพี่จะเล่นแย่ แต่ก็พาทีมเก็บ clean sheet ได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ทีมกลางตารางดูไว้ครับ <laughs> ทีมไหนกลางตารางเนี่ย คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเลยชายคนนี้ แล้วก็โพสต์รูปแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ อาร์เซนอลกับซิตี้ประมาทแมนยูไม่ได้นะครับ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ การ์นาโชลูกพ่อเทนฮาก คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ชมการแก้เกมของเทนฮากกับการถอยเวกฮอสลงมายืนหน้าต่ำ เก็บบอลบังบอลปะทะได้หมดเลยทำให้แดนกลางเราดีขึ้นมาชัดเจน แถมยังวิ่งไล่บอลแบบไม่มีหมด ช่วยเกมรับตอนเตะมุมได้ตลอด คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ สะใจโว้ย นอนนะเพื่อนรักอดล้อเลย คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ฝันดีครับ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับลุ้นทุกนาทีที่บอลถึงกัปตันทีม คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ลีดเล่นดีนะ แต่แมนยูคมกว่า เทนฮากเก่งมากจากใจแฟนลิเวอร์พูลครับ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ มาร์ติเนส กานาโช วาบิส ลงมาคือสมดุลเลย คนหนึ่งชื่นชมจากใจจริง เวกฮอส ไม่มีเขาไม่มีลูกสองแน่ๆ แถมป้องกันลูกยิงหน้าประตูได้ด้วย จะบอกว่าโคตรดี คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ เล่นได้ไม่น่าประทับใจ แม็กวายช้า ออกบอลกล้าๆกลัวๆคืนหลังตลอด กลางไม่กล้าพลิกเล่นบอล มาได้ลูกเปลี่ยนเกม จากการเปลี่ยนแกนเร็วของสมิธเชอร์ มาทางกราบซ้ายก่อนแรชฟอร์ดโขดครึ่งนำ 1-0 จากนั้นเหมือนลีดหมดกำลังใจ และการ์นาโชซัดขึ้นนำ 2-0 และเกือบได้ลูก 3 คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ กลัวพวกพี่ๆจะนอนก่อน ช่วงนี้เลยยิงท้ายเกม ขอบคุณที่เชียร์อยู่นะครับ <laughs> อันนี้ล้อแฟนบอลที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ขอบคุณครับบอสทำให้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างผมมีความสุขสุดๆ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ แฟนบอลท่านนี้คอมเมนต์ได้น่าสนใจนะครับ เฟร็ดยังเล่นเหมือนเดิม แต่นัดนี้ดีกว่าหน่อย กลางตัวรับแต่ไม่ลงมารับบอล ทั้งที่ทีมโดน press สูง เพราะอะไรเหรอ เพราะมันกลัวพลาดทำให้หลังแมนยูต้องใช้บอลยาวเพื่อแก้ press ดาโลเล่นเหมือนนัดที่แล้วไม่สามารถพาบอลหรือส่งบอลเท้าต่อเท้าเพื่อแก้ press ได้ ฟุตบอลทีมใหญ่ไม่ควรใช้บอลยาวเพื่อแก้ press ควรชิ่งกันขึ้นไปดูอย่างแมนซิตี้บาร์ซ่าทำไมเขาทำได้ ถ้าแกะ press ได้ง่าย ประตูมาตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว ผมนั่งดูดาโลเล่นโคตรเสียอารมณ์ เปิดไม่แม่นยังจะเปิดอยู่ได้ ส่วนแม็กไวร์กัปตันทีมของเราเล่นบอลช้า ขาดความมั่นใจ บอลแมนยูแทนที่จะขึ้นหน้าไวๆแม็กไวร์กว่าจะออกบอลจากเท้าปาไป10 วินานมาก เล็งอยู่นั่นไม่รู้จะเล็งอะไรนักหนาบรูโน่วันนี้การเข้าทำของบรูโน่ไม่ work เล่นได้ไม่ตามฟอร์ม ตัดบอลได้หลุดไปยิงโล่งๆดันพลาด ครึ่งแรกมีโอกาสยิง 2-3 ครั้ง แต่ไม่เป็นประตู น่าเสียดายมาก ใครเล่นดีผมก็ชม ใครเล่นไม่ดีผมก็ติ ไม่ใช่อวยทีมรักไม่ลืมหูลืมตา ถือว่าละเอียดสุดๆเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถึงวันนี้บอสจะจัดตัวมาขัดใจก็เถอะ แต่ขอชมการแก้เกมที่เปลี่ยนเอาซานโชออก แล้วดึงเวสฮอร์สลงมายืนกลาง เพื่อใช้ความใหญ่ไว้พักบอลในการโต้กลับ หรือจริงๆแล้วเวกฮอสมันเหมาะกับตำแหน่งนี้ คอมเมนต์ที่เหลือนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับการชื่นชมนักฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นเวกฮอสนะครับแรชฟอร์ด กานาโช และก็เป็นสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ คือแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ แล้วก็อาจจะมีการล้อเลียนทีมฟุตบอลทีมหนึ่งนะครับ สำหรับในความคิดเห็นผมที่ผมได้ดูนะครับ ลีดยูไนเต็ดเนี่ยมาสู้ได้ดีเลยนะครับ เรียกได้ว่าไล่ press แดนหลังของแมนยูจนแบบต่อบอลไม่ได้ เล่นไม่ถนัดขึ้นเกมไม่ได้นะครับ ส่วนแมนยูนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแดนหน้าของแมนยูเนี่ยมีความคมแล้วก็มีความเร็วในการจบ ในการทำประตูนะครับ แล้วก็มีจังหวะพลาดของนักฟุตบอลหลาย ๆ ครั้งนะครับสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าลีดยูไนเต็ดเนี่ยเล่น pressing เล่นบีบสูงนะครับนักฟุตบอลก็จะมีความกดดัน แต่ก็แสดงเห็นนะครับว่าถ้าทีมแมนยูโดนกดดันแดนหลังเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเกมรับด้วย อันนี้ก็อาจจะต้องรีบไปแก้นะครับ เพราะว่าแต่ละทีมที่เจอแมนยูเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเล่นกดดันแมนยูนะครับถึงแดนหลัง จนกระทั่งลีดยูไนเต็ดมากดดันถึงแดนหลังเลยนะครับ พอเคลียร์ทิ้งหรือว่าเปิดโยนยาวนะครับ อีกฝ่ายก็ดักไว้หมดแล้ว เขาก็ กลับมาใหม่ เราถึงเห็นลีดยูไนเต็ดได้โอกาสยิงหลาย ๆ ครั้ง แต่ว่าอาจจะไม่คมนะครับ หรือว่าไม่มีช่องยิงนะครับ ยังดีที่แนวรับของแมนยูเนี่ย ลงมาเล่นเกมรับได้รวดเร็วนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์แฟนบอลนะครับ หลังจากที่แมนยูเจอลีดยูไนเต็ดชนะไป 2-0 ใครที่ชื่นชอบ Channel Aoey Thinking นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ